สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ครับ วันนี้นะครับจะพามาชม พ่อปู่ยศสุวรรณนาคาแม่ย่าประภาเกียรตินาคินนะครับ นี่นะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อสักครู่นะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับก็มาสักการะบูชาองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ แล้วก็พ่อปู่ยศสุวรรณด้วยนะครับ นี่นะครับ พามาชม อัปเดตสรีระสังขารพ่อปู่กันนะครับ หลังจากที่นักท่องเที่ยวนะครับก็ มาเที่ยวเมื่อสักครู่แล้วก็ได้เดินไปเที่ยวที่ตลาดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ขออนุญาตพาทุกท่านมาชมความงามของพ่อปู่กันนะครับ ยังสวยงดงามเหมือนเดิมครับ เราดูมุมอื่นบ้างนะครับ นี่
เป็นโลโก้ของไอกัน Channel ช่างดำไลฟ์สด
นี่นะครับ
ปึ๊บปึ๊บให้เลยนะจ๊ะ
อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ปรับแสงขึ้นก่อน
พี่ดำ ลุงไก่ส่งให้หนูแล้วเอ้ยไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วนี่ว่า แล้วได้สีอะไรบ้าง
ยังสวยเหมือนเดิมครับ
สีดำกับสีขาวใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ไม่พี่ไก่ ก็ว่าจะ ส่งเสื้อที่สกรีนมาทิ้งไว้นี่ทั้งหมด เดี๋ยวไอ้ที่ จะให้ส่วนตัวนะครับ น้องคิตตี้คนสวยนะจ๊ะ ว่าไงครับ อ่าก็มีแค่สีดำกับสีขาวเนาะ
ตอนนี้ ถึงจะหยุดการก่อสร้างไปนะครับ แต่ว่าก็เกือบเสร็จไปแล้วนะครับ ก็เหลืออีกนิดหน่อยๆนะครับ
สีอะไรครับ
เก็บรายละเอียดนะครับ แล้วก็พ่นสี แต่ตอนนี้ความงดงามก็ยังคงอยู่ปรากฏต่อเบื้องหน้าของทุกท่านนะครับ สวยงดงามเหมือนเดิม อยากให้ภาพบรรยากาศการก่อสร้างนะครับ กลับมาโดยเร็วนะครับ นะครับ
ก็ได้
ให้ชมภาพมุมกว้างๆบ้าง
สีขาว
ตอนนี้เหล่ายูทูบเบอร์ก็ทยอยมา
เดี๋ยวน้องคิตตี้ใช้อะไร
ไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปกันนะครับ ก็เป็นภาพประจำวันที่เราคุ้นตากันนะครับ ในที่แห่งนี้นะครับ
มันโอเคโอเค
ลานพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ กับภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ และการทำงานนะครับ
สีดำก็ดีเนาะ งั้นงั้นพี่จะ ไปสั่ง ทำให้น้องคิตตี้ แขน แขนแขนแขนดำ
ยิ่งใกล้วันหวยออกนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาขอโชคขอลาภ
เป็นสีขาวนะครับแล้วก็พิมพ์โลโก้ไอเกเข้าไปแล้วก็บวกด้วย
เยอะขึ้นนะครับ
น้อง ตี้ไอกาอีก Channel โอเคไหมครับ โอเคไหมจ๊ะ
ฝาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากช่วยดันๆให้ช่องอดิศรสกลนครนะครับ ถึง สองหมื่น Subscriber นะครับ สองหมื่น ผู้ติดตามโดยเร็วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิป ผลิตคลิปดีๆนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ไปรับชมต่อๆไปจ้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ